ดังนั้นนะครับผมจะเรียกร้องให้ทุกท่านนะครับไม่ให้ ชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่คณะบุคคล 21 คนนี้ที่ได้รับอำนาจมาจากโจรรัฐบาลทหารที่ทำการยึดอำนาจประชาชนนั้นไม่มีความชอบธรรมในการร่างรัฐธรรมนูญในฉบับต่อไปและ ดังนั้นเนี่ยนะครับพวกเราจึงจะ ออกมาแถลงการและทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์คัดค้านคณะบุคคลทั้ง 21 คนนี้ที่ไม่มีอำนาจความชอบธรรมใดทั้งสิ้น นะครับอันนี้คือสารที่เราจะส่งถึงกับทุกคนนะครับในวันนี้คือ คณะถือว่าคณะบุคคลทั้ง 21 คนนี้ไม่มีความชอบธรรมทั้งสิ้นครับ และผมถือว่านะครับเรากำลังได้หัวหน้าคณะที่อ้างว่าจะมาร่างรัฐธรรมนูญคือนายมีชัยฤชุพันธ์ที่ร่างรัฐธรรมนูญในฉบับที่ก่อให้เกิดปัญหาทางการเมืองไทยมาตลอดนับตั้งแต่ปี 2500 ไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายสูงสุดของปวงชนชาวไทยครับ ไม่เคยเจอครับ ไม่เคยเจอครับ
น้องๆครับนักข่าวทั้งสองประชาสัมพันธ์นะครับขอยุตินะครับขอให้ยุตินะครับขอแค่นี้ครับการแสดงเรียบร้อยแล้วครับในฐานะของผู้กับ
แถลงการขบวนการประชาธิปไตยใหม่ เรื่องคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่นะครับ ตามที่ได้มีการประกาศว่ามีบุคคลจำนวน 21 คนได้แก่นายมีชัยฤชุพันธ์นาง ธีรนาสุมาวงศ์นางจุรีวิจิตรวาทการนายชาติชายณเชียงใหม่ นายธนาวัฒน์สังทอง นายทิติพันธ์เชื้อบุญชัย นายเทียนชัยณนคร นายนรชิตสิงหเสนีนายนิวัฒน์ศรีเพ็ญ นายประกรณ์นินประพันธ์นายประพันธ์นัยโกวิท นายพัชระคำพิทักษ์ นายกุมรัตน์ ทักษาริพงศ์นายวีระโรจนวาทนายสุประชัยยาวประภาสนายสุพจน์ไขมุต นายอมรวานิชวิวัฒน์นายอภิชาติสุขภานนท์นายอุดม รัตน์อมฤต นายอัชพรจารุจินดา นายอัตพร เจริญพานิช จะได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่นั้น เพื่อดำเนินการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้แก่ระบอบเผด็จการของคสช.ขบวนการประชาธิปไตยใหม่เห็นว่าการกระทำของบุคคลทั้ง 21 คน เป็นการเข้าไปมีส่วนร่วมในแผนการของคณะรัฐประหาร ที่จะผลิตกติกาแบบเผด็จการ ครอบงำสังคมไทยในระยะยาว โดยที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่บุคคลทั้ง 21 คนจะร่างขึ้นนั้น ก็คงมีสาระสำคัญที่ไม่แตกต่างไปจากร่างรัฐธรรมนูญฉบับก่อน คือมีการบ่อนซ่อองค์กรทำลายผู้แทนประชาชนให้มีสถานะที่อ่อนแอ และให้อำนาจมหาศาลแก่องค์กรที่ไม่มีความยึดโยงกับประชาชน หากรัฐธรรมนูญที่ร่างโดยฝีมือของบุคคลทั้ง 21 คนนี้ มีผลบังคับใช้ ก็จะเป็นการปลูกฝังความคิดเผด็จการให้อย่างรากลึกลงไปในระบอบการเมืองไทย ทำให้บ้านเมืองอยู่ในสภาวะถูกรัฐประหารถาวร และโครงการเป็น